กิดจากการที่เข้ามาเรียนรู้นะคะ เกิดจากการที่มาเป็น แก้วเปล่าค่ะ ให้พี่ๆคอยเติมน้ำให้เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดความชำนาญมีทักษะเพิ่มขึ้นนะคะ และทำให้เรามีโอกาสนะคะ เกิดผลลัพธ์ที่คุณตั้งเป้าหมายระหว่างทางให้สำเร็จแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่บุ๋มจะบอกกับเกมวันนี้เอาตรงๆนะคะ นอกจากสนุกไหม ลุ้นไหม
ลุ้น
ลุ้นเนาะโอเคเหมือนกัน
เล่นทุกวันเลยได้ไหมคะจะได้ตัว test ครบ
ผลิตไม่ทันเลย
ค่ะอีกประมาณ4-5 ชิ้นเลยเนาะได้ครบ
แล้วไปแบบมากระดวงมากนะหนูได้มาถึงก็ได้โทนเนอร์เลย
ไม่เน้นเข้าร่วมแต่เน้นได้ของ
เน้นได้ของนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่บอกค่ะ วันนี้แค่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจเหมือนเกมที่เราเล่นนะคะ วันนี้นะคะมันมีแพ้มีชนะ มีได้มีไม่ได้ แค่เราต้องโฟกัสกับเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ อย่าลดเป้าหมายวันนี้อุ้ยจะคุยกับลูกค้ากี่คนนะคะ การคุยหลายคนเพื่อให้ทักษะเราชำนาญขึ้น จากที่เราตื่นเต้น จากที่เราพูดผิดพูดถูก จากที่เราแบบเจอการปฏิเสธ เดี๋ยวเราจะเจอคนที่ใช่เอง จริงไหมคะลูกน้องมิน เออ เห็นไหมจริงค่ะเออเก่งแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ แค่บอกตัวเองว่าเราแค่ฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนแล้วก็เข้าบ่อยๆทำจนชินทำให้ชำนาญแล้วก็
โอเคเข้ามาเลยอ่ะห้องนี้ค่ะเข้าไปเลยอ่ะเดี๋ยวให้ออกกำลังกายก่อนนะคะนะคะโอเคนะคะมาเลย
เลยไปเลยค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ เข้ามาแบบมีเซ็กลูกแบบมีเซ็กค่ะหยกยิ้มแบบจริงใจนะลูกเออยิ้มแบบจริงใจนะคะ เออนะคะดีด้านภาพบรรยากาศเลยนะคะอ่ะล้อมวงล้อมวงนะโอเคนะคะ เออ
เจ๊กันเจ๊กัน
โอเค โอเคเดี๋ยวเรามาออกกำลัง
โอเคแค่เสียงเริ่มมาแล้ว
เพื่อนๆคิดว่าน้ำมนต์จะได้อะไรคะ กระดิ่งกระดิ่งชีต้าบอกกระดิ่ง
เอาเลย
เออเออ
มีดวงไหมมีดวงไหม
เออกระดิ่ง เอาใหม่อีกรอบนึงให้รอบนึงให้รอบนึง โอ้ยอย่ารุนแรงลูก
ใจเย็น
เออ ไม่ต้องแรงมากเออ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 ได้เลยได้เลย อะไรอะไรกินปุ๊บเอาไหลกลับไป เป็นซูทำดี ไม่ได้เลย
อ่ะใครยังไม่ได้ต่อแถวจ้า
ยายโบอยู่
ได้แล้ว
ได้ใหญ่ด้วย
ฟังใจเย็น
ได้ใหญ่ด้วย พี่ต้าโอ้
ก็มีแก้มือนะจ๊ะ
จริงๆ
มา
ค่ะเปลี่ยนฝั่งมา
เออเอาเลยสองอย่างนะเออสองอย่างนะเออเออเออเอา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 ปากกาเรื่องอะไรอะไร
เลยเร็วเริ่ม โอ้
อะ อะไรอะไร
สำลีสำลี
เอาเพื่อนเพื่อนให้สำลีลูก เออน่ารักอยู่นะ
ตอนนี้รู้ไหมต้องไปขาย cleansing นะตัวนี้เป็นอาวุธ cleansing
เออ เออเออโอเค ได้ได้ได้
ขวดเปล่าค่ะ
หมดปะ
เอาเลย
เอาสั้นๆได้ไหม
ขวดเปล่าค่ะ
เออ
แม็กไงอยากได้
เออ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 
เลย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  มาค่ะ
เออเออ เออ พีต้าพีต้าพีต้า
ของจะเล่นของ
เล่นของเหรอเล่นของเหรอ
เอ้ย
เอากระดิ่งไปเอา
อ้าวแก้ตัวอีกหนึ่งรอบ
แก้ตัวได้อีกรอบหนึ่ง
มา
มามามา
มีแม็กไหมคะ
มีสิ
มองไม่เห็นเหรอโอเค
ไม่เห็นแม็กเหรอเออเออ
อยากได้แม็ก
อยากได้แม็ก
อันนี้แน่
เอาพี่เอ๋เอาพี่เอ๋ เอาพี่เอ๋ไป
พี่ต้ากลับไปต่อแถวใหม่ค่ะ
มา
มาค่ะเขาเดี๋ยวซับเปล่า เดี๋ยวบอกว่าเขาเริ่มแล้ว
อ้าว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  ได้เลยได้เลยให้ได้เลยให้เลย
บัฟเพื่อนบัฟเพื่อนมากเลย
ตรง
มากเลยเนี่ย
เหลือไหน ไม่เพื่อนบอกให้ปากกาพี่สอน
ตรงมาก
เพื่อนให้ปากกาเพื่อนบอกเพื่อนไม่ให้อันนั้น
เดี๋ยวใครเห็นด้วยว่าหัวมันชี้ไปทางปากกายกมือ มันเป็นเอกฉันท์มาก
ทุกคนบอกทุกคนอันนี้หรอกว่าแล้วแต่หมู่คนหมู่มากก็จะให้อะไรไงก็บอกอยู่
ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
อะไรครับ
กระดาษทิชชู่
อ้าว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  เพื่อนบอกว่าได้ทิชชู่จริงๆ สมพงษ์ดวงสมพงษ์ดวงสมพงษ์เออ
ทิชชู่นี้ไว้ซับน้ำปากนะ
รับลำบากมาอีก
หยอกค่ะล้างหยอกเอาไปซับน้ำปากเลยค่ะอยากได้ก็บอก
เออ
บอกว่า
แต่ได้แต่ได้อันนี้ได้เลยได้เลยอันนี้ได้เลยได้เลยได้เลย
โอ้ย โอ้ยอยู่มาถึงก็ได้เลยเหรอ
เออได้โทนเนอร์เลยอ่ะ ได้สองอย่างได้สองอย่างได้สองอย่างใช่ไหม
เอาอะไร เอาอันนี้เอาเพราะว่ามาทางนี้ไงไม่ตรงค่ะเอาไปหนึ่งอย่าง
โอเค
เขามากับดวงนะคะอ่ะฝั่งนี้บ้างค่ะ ซ้ายขวาสลับกันค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวามา
ซ้ายขวาสลับกันว้าวอ่ะมาปางเองค่ะเธออยากได้ฝั่งไหน
เออ
อ่ะเลยโอ้ฝั่งนู้น
อยากได้อะไรวะ
ฮะนี่เออเออ
เออ
เครื่องมานี่ได้
โอเค
แล้วแต่ได้ทั้งสองฝั่ง
เออมาเลยลูก
อ่ะเลย
เอ๊ะเอ๊ะว่ามันเครื่องมานี่ได้
โอเค
แล้วแต่ได้ทั้งสองฝั่ง
เออมาเลยลูก
อ่ะเลยเริ่ม
ใกล้ไปไหมคุณ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เอาใหม่อีกรอบนึง
อ่ะได้อีกหนึ่งครั้ง
ครั้งหนึ่ง
เออลุยพี่นามิช่วยนะเนี่ย